ชีวิตคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าเลือกที่สิเป็นได้นั่นเองเนาะค่ะ ดอกไม้นี่มันก็งามคือคนปลูกอีหลีเนาะพี่น้อง อ้าวแล้วแต่สิเฮ็ดไปเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีหลาน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้าพี่น้อง มามื้อนี้นะคะกสิพาพี่น้องมาเข้าสวนผักอีกแล้วจ้านะคะ อย่าปากดังพี่น้องอย่าปากดังน้องช่อนกำลังนอนกลางวันอยู่จ้ะพี่น้องคะ คันน้องช่อนบ่ได้นอนกลางวันนี่อีแม่ก็คือสิบ่ได้เข้าสวนผักดอกจ้าพี่น้อง ยุ่งหลายจ้ะยุ่งหลายนะคะ มื้อนี้ค่ะกสิพาพี่น้องมาเก็บนะคะกะเพราเนาะจ้ะที่หลงเหลืออยู่จ้ะพี่น้องค่ะ อีกบ่กี่อาทิตย์นะคะ ความหนาวก็สิมาแล้วจ้ะมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องมาเด็ดจ้ะ เด็ดเอายอดงามๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นพามาเด็ดกะเพราซื่อๆเด้อมื้อนี้นะคะ ตั้งใจว่านะคะสิมาทำความรู้จักกันให้หลายๆขึ้นเนาะจ้ะสำหรับเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนเนาะจ้ะที่ เข้ามานะคะอ่ารับชมคลิปของน้องพิมมี่เนาะค่ะก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณทุกกำลังอกกำลังใจจ้ะพี่น้องค่ะขาดบ่ได้เนาะจ้ะคันบ่มีอั่นเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดคลิปลงไปคันบ่มีผู้มาเว้ามาจานำก็บ่เป็นตาเฮ็ดต่อเด้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เฮ็ด YouTube มานี่ก็เป็นปีกว่าๆแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ อัน เอื้อยอ้ายเฮาหลายคนเขามารู้จักน้องพิมมี่ก็ญ้อนญ้อนคลิปหาหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องคะพอเบิดหาหน่อไม้ไปแล้วเนาะค่ะกะ กะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาเพื่อที่สิมาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องคะหน่อไม้เบิดแล้วนะคะเพิ่นก็บ๊ายบายเฮาไปเนาะจ้ะแต่ว่านะคะ สิ่งที่น้องพิมพ์ยังมีกำลังใจยังดีใจนั่นอยู่ก็คือว่ายังมีเอื้อยฮักเอื้อยแพงเนาะค่ะคนที่เพิ่นยังติดตามให้กำลังใจเฮาอยู่เนาะจ้ะพี่น้องคะก็เลยเฮ็ดให้น้องพิมพ์เนาะจ้ะมี กำลังใจจ้ะพี่น้องคะสู้ต่อไปนั่นเองเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะอีหลาน้องพิมพ์มีก็ตั้งใจไว้เนาะค่ะว่าก็สิเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ขึ้นมาเนาะค่ะเพื่อที่สิมาทำความรู้จักกันหลายขึ้นเนาะค่ะกับน้องพิมมี่ศรีอีสานนี่ว่าเป็นผู้ใดมาแต่ไสเนาะจ้ะพี่น้องค่ะแต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะน้องพิมพ์ก็ได้เคยได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ น้องพิมมี่ศรีอีสานน่ะจะเป็นคนจังหวัดนครพนมจ้ะพี่น้องค่ะคนนครพนมนะคะบ้านน้องพิมมี่ติดฝั่งลาวจ้ะพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วเนาะค่ะสำเนียงการเว้าการจาจ้ะพี่น้องค่ะออกไปทางฝั่งลาวพุ่นละหลายจ้ะพี่น้องค่ะอย่าปากดังเด้อเว้าไทยก็บ่คล่องพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่อยากหัวหลายก็ยังว่า นะคะเป็นคนจังหวัดนครพนมจ้ะพี่น้องค่ะอายุนะคะสามสิบสองปีจ้าสามสิบสองปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ตัวดอกเนาะค่ะหน้าตานี่เห็นตัวบ่ได้เนาะพี่น้องสามสิบสองปีจ้า ชีวิตคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าเลือกที่สิเป็นได้นั่นเองเนาะค่ะน้องพิมมี่ศรีอีสานนะคะเป็นคนจังหวัดนครพนมจ้ะพี่น้องค่ะอายุสามสิบสองปีเนาะค่ะตอนนี้อาศัยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาจ้ะพี่น้องค่ะแต่งงานกับสามีฝรั่งเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็พามาอยู่อ่าต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองนั่นเองจ้ะพี่น้องคะซึ่งนะคะน้องพิมมี่ศรีอีสานนี่ก็เป็นลูกสาวไร่ชาวนาเนาะค่ะพ่อแม่ประกอบอาชีพทำนาจ้ะพี่น้องคะอ่าย้ายมาอยู่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียณตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะก็มีสภาพนะคะแวดล้อมความเป็นอยู่นะคะคือจังอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องคะก็เลยนะคะได้นำเสนอนะคะเฮ็ดคลิปวิดีโอออกไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนั่นเองเนาะจ้าน้องพิมมี่นี่คนอีสานแท้อีสานว่าอีหลีเด้พี่น้องนะคะใหญ่โตมากับสภาพแวดล้อมแนวนั้นเนาะจ้ะพี่น้องก็บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อหนึ่งนะคะมาอยู่ตั้งว่าอเมริกาก็ยังได้มาเลี้ยงงัวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมีไปเบิดก็ยังว่าบ่ซั่นก็บ่เอามาแชร์ให้ฟังดอกพี่น้องเอ้ยนะคะผู้ลางคนเพิ่นบอกว่ามาอยู่อเมริกาว่าสิได้เป็นคุณนายว่าซั่นนะคะคุณนายจังใดนะคะขุดกระจกอยู่จอกๆอยู่เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> จังสิก็มีเนาะค่ะอย่าว่าสั่นว่าสิดอกพี่น้องคะชีวิตเฮานะคะมันเลือกเองเนาะจ้ะพี่น้องคะเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะมีความสุขเลือกที่จะเฮ็ดเลือกที่จะทำเนาะจ้ะพี่น้องแล้วแต่ไผมักมักไผมักมันเนาะจ้ะพี่น้องว่าบ่คะดังนั้นแล้วนะคะสำหรับน้องพิมมี่นะคะก็บ่มีชีวิตคำว่าหรูหราไฮโซเนาะค่ะพี่น้องคะมีแต่พี่น้องเห็นนะคะตามที่พี่น้องเห็นนะคะปลูกสวนผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่น้องพิมพ์นะคะอยากเอามานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังให้ได้เห็นทั่วโลกกันไปเลยเนาะจ้ะว่านะคะสาวอีสานอยู่ในอเมริกานี่อยู่จังใดและก็เฮ็ดอีหยังจังใดแน่เนาะจ้าเก็บไปเก็บมาพี่น้องเบิ่งค่ะเนี่ยค่ะถั่วน้ำหมอกค่ะพี่น้องค่ะเป็นถั่วที่เบิดฤดูกาลไปแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเขาก็ยังใหญ่อยู่นะคะหน่วยบักใหญ่นึงพี่น้องสะอ่อนหลายบานนี้รสชาติหวานพร้อมด้วยจ้าอืมถั่วน้ำหมอกจ้ะยังงอกยังออกหมากตลอดจนว่าน้ำแข็งลงมาพุ่นน่ะพี่น้องเขาจังสิเซาออกนะคะอืมหวานจ้ะอืมเก็บไปนำเนาะจ้ะพี่น้องคะกะเพราก็จะแม่นงามจ้ะโอ้ยนะคะเป็นความโชคดีของน้องพิมมี่ที่ปลูกหยังก็ได้กินนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องหอมจ้ะงามงามหลายจ้ะอืม นี่ค่ะ แป๊บเดียวพี่น้องสิเต็มกระตาแล้วเนาะจ้า เด็ดเอาแต่ยอดซะก่อนจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวตอนณวันที่น้ำแข็งลงมาอีหลีนะคะน้องพิมพ์จะสิทำการตัดจนเบิดเลยค่ะพี่น้องตัดจนเบิดเลยเนาะค่ะ ตัดจนเบิดนะคะกะบางส่วนก็เอาเข้าในบ้านจ้ะพี่น้องแต่เอาเข้าบ่ได้เบิดค่ะ อันบ่มีพื้นที่สิไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักเฮาหลายก็บ่เป็นหยังค่ะปีหน้าเฮาค่อยปลูกใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สิเต็มกระตาแล้วจ้ะแป๊บเดียวแล้วน้องพิมพ์เอาถั่วให้เบิ่งพู้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆจ้า ยังมีให้เก็บอยู่ก็ยังว่าพี่น้องเอ้ย อุ้ยหันไปทางใดก็จะแม่นบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ หลายคักจ้านี่ค่ะ สำหรับ อี พี ต่อๆไปเนาะจ้าอีหล่าก็สิใส่รายละเอียดลึกๆเข้าไปเนาะค่ะว่า สมัยน้อยๆเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะใหญ่ขึ้นมาเรียนจบไสเรียนจบจากไสเนาะจ้าพี่น้องค่ะก็สิเล่าให้พี่น้องฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจ้าพี่น้องค่ะกดกระดิ่งไว้พร้อมจังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเสียงรถตัดหญ้ามาแล้วพี่น้องค่ะน้องพิมพ์ก็สิอ่าพักวิดีโอไว้ซะก่อนเนาะจ้าก็ อ่าให้เสียงเงียบหายไปซะก่อนค่ะจังสิได้มาอัดใหม่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่า อ่าข้างบ้านนะคะตัดหญ้าแต่ละเทื่อนี่เสียงดังแฮงเนาะจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องขอให้เอื้อยอ้ายเฮาสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าอีหล่าก็สิเก็บให้มันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เก็บให้มันแล้วแล้วก็เอาจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ